ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็เป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ สอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้นนะครับนะจะอยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐานนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าโมงเช้านะครับ ไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะ เราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับ ห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะ ถ้าท่านใดมีเวลาว่างก็สะดวกมาได้ สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับ ก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะ และสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับ ลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับ เราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับ มาเรียนแล้วนะ ช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับ เรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับ ก็สามารถเรียนได้เดือนละ หนึ่งพัน นะครับนะ ภาคพยากรณ์ หนึ่งพัน ภาคเบื้องต้น หนึ่งพัน นะครับ เรียนทุกวันเสาร์นะ ก็จะมีนะครับ อาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะ อาจารย์เกตเก้านะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับ สอน แล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะ เป็นอำนวยการสอน
สำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับ
เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีสิงห์นะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตอนนั้นอยู่ในเรือนวินาศไม่ดีนะครับนะ แต่หลังจากที่ท่านเนี่ยนะครับ ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ สิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยเหมือนได้ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ ในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ได้เวลากลับบ้านตัวเองนะ ในวันที่ สิบแปด สิงหา ก็ส่งผล นะครับ ให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับนะ ทำอะไรก็สุดแท้แต่โอกาสหรือลักษณะความมั่นใจ นะครับนะหรือคนที่เขามองมาเนี่ยค่อนข้างที่จะให้เกียรตินะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงเมื่อดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีส่งกระแสถึงลัคนาเราส่งผลให้เราเนี่ยมีเกียรตินะคนเคารพนับถือนะทำอะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอำนาจต่อรองนะครับเป็นในลักษณะที่ว่าเราค่อนข้างจะมีออร่าในช่วงนี้นะครับก็อยู่ตรงเนี้ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับนะจะคิดอ่านทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าราบรื่นสะดวกโยธินนะถือว่าดีงามนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่นะครับการูดาหรือไพ่พยาครุฑนั่นเองนะครับเอาละนะครับนะส่วนหนึ่งนะ คือไพ่เนี่ย นะครับบำบอกในลักษณะของการอ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่านะแน่นอนกันที่เราเองเนี่ยมีคนให้เกียรตินะครับมีคนเคารพนับถืออันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะแต่เราเองก็ต้องแสดงออกไปในลักษณะของความอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับนะเวลาจะพูดอะไรยังไงเนี่ยก็พูดในเชิงที่ สร้างสรรค์นะครับไม่พูดจะออกแนวข่มท่านหรืออะไรยังไงจะไม่ให้คุณกับดวงชะตาไพ่แบบนี้เป็นไพ่เข้าหาเป็นไพ่ต่อรองเป็นไพ่เจรจานั่นหมายถึงว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะให้เน้นในลักษณะของคุณได้ผมได้เขาเรียกวินวินนะทำอะไรยังไงคุณก็จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับนะเราดูจากภาพเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับท่านทั้งคุกเข่าพนมมือแล้วยังมีดอกไม้นะฮะกราบเข้าหาด้วยนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณเข้าหาใครคุณจะเป็นที่รักของทุกคนนะแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงของเดือนนี้นะที่คุณจะทำลักษณะประมาณนี้จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับนะอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ความสำเร็จต่างๆนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะดีซะเหลือเกินที่ดาวอังคารเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะครับมีการยกย้ายราศีในวันที่สิบแปด นะครับดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับนะก็ต้องบอกว่าสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนกระดุมพระแปลว่ารายได้การเงินหรือมากมายหรือสะสมนะครับจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสมากนะครับมีผู้รับมีผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าคุณคิดอ่านทำอะไรยังไงนะครับก็มีโอกาสที่จะราบรื่นโครงการโปรเจกต์หรืออะไรก็สุดแท้แต่จะได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะพันธุไปกระดุมพระ นะ พันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์กระดุมพระก็แปลว่าเงินนะครับสามารถแปลสภาพนะครับหลักทรัพย์กลายเป็นเงินกลายเป็นทองนะครับนะหรือจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะครับเป็นช่วงที่ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่แวะเวียนเข้ามาหานะครับนะส่งเสริมเกื้อกูลกันในลักษณะต่างๆเพื่อนะครับให้เกิดเงินเกิดทองอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับดาวพระอาทิตย์ดีดาวพระอังคารดีเนี่ยแค่สองนะครับดาวนี้ก็ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยประสบผลสำเร็จในช่วงของเดือนนี้เป็นอย่างดีก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งกว่าเดิมนะครับเขาเรียกว่าไพ่นะครับกายตีเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงไหวพริบปฏิภาณนะครับนะการเอาตัวรอดนะครับและหมายถึงการอารมณ์อร่วยประนีประนอมไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้มนก็เอาด้วยคาถานะครับความหมายเนี่ยจะออกแนวลักษณะว่าถ้าเรามีเป้าหมายหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับดังครั้งนะครับมันอาจจะต้องมีการเล่นแร่แปรธาตุกันนิดนึงนะครับในลักษณะของการตอบโจทย์ความพึงพอใจนะไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปคดไปโกงหรือไปอะไรอย่างนั้นนะนะครับความหมายก็คือว่าให้เราอารมณ์อร่วยนะครับนะ ได้นิดได้หน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยนะครับนะเวลาจะทำอะไรไงก็แล้วแต่ให้เน้นในเรื่องของการตอบโจทย์นะครับความพึงพอใจซึ่งกันและกันนะจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับในสิ่งที่เราปรารถนานะครับก็ออกแนวมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะนะครับนะออกมีเร็วนะ <laughs> มีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะครับแต่ก็อย่าไปคดโกงใครนะนะครับนะอ่ะนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระพุธนะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพลาภะลาภะก็แปลว่าช่องทางในการทำมาหากิน รายได้สองรายได้สามนะครับราบลื่นสะดวกโยธินง่ายๆนะครับประเคนเข้าปากนะครับนะคล้ายๆปอกกล้วยเข้าปากเนี่ยเขาเรียกว่าลาภะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด นะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าดีงามนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินมาทับลักษณ์เนี่ย นะก็แสดงว่าเหมือนเรามีแม่เหล็กนะ ดึงดูดโอกาสดึงดูดเงินดึงดูดทองนะครับไม่ว่าจะติดต่อเจรจาหรืออะไรเงี้ยมันจะราบรื่นมันมีโอกาสที่นะครับการกระทำพฤติกรรมของเราเนี่ยจะแปลเป็นหลักทรัพย์แปลเป็นเงินแปลเป็นทองนะครับเอาเป็นว่าเราค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในช่วงนี้นะครับการเงินทับลักษณ์ถือว่าดีนะและยิ่งลาภะทับลักษณ์อีกภพเรือนหนึ่งนะลาภะทับลักษณ์แปลว่าเราเป็นคนที่โชคดีโอกาสนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะผีจับยัดเทวดาจัดใส่ให้เลยนะครับเหมือนส้มหล่นเลยหนูตกถังเข้าฐานเลยนะก็ต้องบอกว่าเนี่ยเราดูนะลาภะทับลักษณ์กระดุมพระทับลักษณ์ส่งเสริมให้ชาวราศีสิงห์นี่ปังปุริเยเลยนะเราดูมาสามดวงเนี่ยดีหมดเลยนะดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคารดาวพระพุธเนี่ยส่งเสริมให้ชาวราศีสิงห์นี่ปังปุริเยเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับนะโอกาสต่างๆเข้ามาแล้วนะว่าคุณจะทำอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับค่อนข้างจะสูงนะดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะไพ่นี้เป็นไพ่อดทนนะไพ่พรหมรามนะ ไพ่พลรามเนี่ยเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความมุมานะเพียรพยายามนะครับนะคุณมีเป้าหมายอะไรยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินคุณช่องทางในการหาเงินของคุณนะคุณอย่าเพิ่งท้อ นะครับนะเวลาทำนู่นทำนี่มันติดครั้งที่หนึ่งติดครั้งที่สองติดครั้งที่สามเลิกเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ นะครับนะให้เราเนี่ยนะครับพยายามคิดทบทวนนะว่ามันสำเร็จเพราะอะไรมันผิดพลาดเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเรื่องลักษณะประมาณนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะถ้าเกิดมันได้มาเหมือนเราได้แก้วสารพัดนึกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะลำบากนิดนึงในการที่กว่าจะนะหาช่องทางเจอนะก็พยายามเรียนรู้หาช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆอย่าย่อท้อนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยนะเราจะสังเกตเห็นได้ไหม แบก จอบเสียมนะครับออกไปเสาะแสวงหานะโอกาสอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยนะครับจะหาเงินหาทองยังไงก็ต้องมีการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้านะครับนะเกี่ยวเรื่องของการได้มาซึ่งรายได้การเงินการทองนะก็อันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับนะอ่ะแต่ถือว่าสำเร็จนะครับนะอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ นะครับความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มนะครับการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับเป็นลักษณะโอกาสต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะนะคำว่ามรณะเนี่ยมันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ ความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจนะครับการพัดถิ่นการเดินทาง นะครับนะ ไปสถิตอยู่ ในราศีเมษนะครับปุตตะ นะ สุภะนะครับคำว่าปุตตะสุภะเนี่ยนะครับบางคนอยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกก็มีโอกาสนะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะครับนะเพราะว่าปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารเนาะสุภะแปลว่าสำเร็จ นะก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารรวมทั้งไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะสิ่งที่เราตั้งเป้าในลักษณะต่างๆก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับค่อนข้างที่จะสูงอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับมีลูกหลานมีบุตรหลานได้เลื่อนตำแหน่งนะครับมีผู้ช่วยมาช่วยงานเราที่มีศักยภาพเก่ง นะครับลักษณะถือว่าได้เพชรน้ำเอกอะช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับได้ลูกมือได้คนช่วยที่มีศักยภาพมีความรับผิดชอบโอ้ยดีงามไปหมดเลยนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคก็ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีของคุณเป็นกาลกินีก็จะยุ่งนิดนึงนะครับเราจะเรียกว่ามรณะนะครับไปอยู่ในเรื่องของสุภะนะครับมรณะก็แปลว่า ดับศูนย์เนาะสุภาพก็แปลว่าคนที่อุปถัมภ์ค้ำจูนก็แสดงว่าเราขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจูนหรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำจูนเรามีเหตุให้หมดอำนาจนะครับหรือเกษียณนะครับหรือทุกย้ายอะไรประมาณนี้นะออกได้เหมือนกันนะครับหรือเราเองเนี่ยถูก ใส่ร้ายป้ายสีหรือความอยุติธรรมเกิดขึ้นกับเราอยู่เนืองๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะถ้าเป็นการกินิจะยุ่งๆนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะเขาเรียกไพ่ตามๆกันไปนะคำว่าตามๆกันไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่านะครับเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะส่วนหนึ่งเนี่ย นะครับถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรา นะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันเป็นเรื่องของเขาบาปกรรมเขารับกันไป นะแต่ต้องไม่มากระทบเรานะถ้าไม่มากระทบเราเราก็จะอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมากระทบเราอันเนี้ยเราก็ต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพของเราเองนะไพ่มาเตือนนะครับในลักษณะที่ว่า อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็อย่าไปยุ่ง นะครับเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยถูกสาปเป็นหินดำพระนารายณ์เนาะ นะครับก็จะมีพวกฤาษีอะไรต่างๆนี่ที่มียานเนาะเขารู้ว่าเนี่ยคือพระนารายณ์ถูกสาปลงมาก็เอาของต่างๆมาประดับตกแต่งกลายเป็นหินดำที่สวยที่สุด นะครับนะนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านตวาดนิดนึงก็ไม่มีใครยุ่งกับท่านใช่ไหมแต่ท่านก็ปล่อยเฉยอาจจะทำอะไรก็ทำไปนะครับเนี่ยก็กลายเป็นหินที่สวยนะเขาเรียกไพ่ตามน้ำไพ่ตามๆกันไปเหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดว่านะครับเป็นในลักษณะของ พวกมากรักใหม่อ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะถ้าเกิดคนอื่นเขาเห็นดีเราก็เห็นดีด้วยนะถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่เห็นดีเราก็ไม่เห็นดีด้วยเขาเรียกเพื่อนเขาเรียกไหลตามน้ำไผ่ลู่ลมอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับและปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะประสบผลสำเร็จได้นะครับอย่าไปแข็งนะครับนะก็ไหลตามน้ำประมาณนี้นะแล้วก็จะสำเร็จทุกเรื่องนะครับอ่ะ นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับโซเชียลต่างๆเนาะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับในในช่วงถึงหนึ่งถึงยี่สิบหกเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาดี นะยังดีอยู่แต่ว่าจะไม่ดีหลังปลายๆแล้วนะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับจนถึงสิ้นเดือนเวลาสิบนาฬิกานะครับเก้านาทีช่วงนั้นอ่ะกัมมวินาศแล้วก็สหชวินาศนะครับกัมมวินาศก็จะเป็นในเรื่องของงานเนาะที่มีปัญหานะครับทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสหชวินาศก็พยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับนะเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือคนหมู่มากนะอาจจะทำเรื่องปวดหัวให้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะแก้เรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่เต่าเนาะ นะไพ่เต่าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะครับนะถ้าตัวของคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเนี่ยถ้าคุณทำงานแบบมีความรับผิดชอบเต็มที่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใครจะมาทำอะไรยังไงคุณได้ นะครับนะต่อให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะถ้าเกิดคุณเองนะครับไม่มีแผลนะครับหรือไม่มีอะไรที่ทำให้นะครับ ละอายแก่ใจนะครับหรือผิดพลาดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะและยิ่งถ้าเรามีหลักฐานนู่นนี่นั่นไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับนะแล้วก็สหชะนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะเจอเพื่อนสนิทหรืออะไรก็อย่าไปล้ำเส้นเขา นะครับเนี่ยเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะครับมั่นคงทั้งจิตใจมั่นคงทั้งการแสดงออกมั่นคงทั้งสรีระโอ้มันไอ้คำว่ามั่นคงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนะครับนะชัดเจนพอสมควรนะครับนะก็คืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขานะครับถ้าเรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันก็จะไม่มีปัญหานะครับนะไพ่ก็มาเตือนถึงความหนักแน่นถึงความมั่นคงถึงการให้เกียรตินะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจแต่ตรงนี้มันเป็นสองนัยยะ นะครับนะถ้าเกิดคุณมีดาวพระเสาร์เนี่ยที่ไม่ได้เป็นกาลกินีนะนะครับเทียบเท่านะพระเสาร์กับบ้าน เทียบเท่าเป็นเกษตราธิบดีนะเทียบเท่านะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับนะพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนทั้งมังกรและกุมพอช่วงหลังเนี่ยมีดาวพระราหูอุบัติขึ้นเนี่ยนะครับพระเสาร์เองก็เลยยกนะครับ ราศีกุมเนี่ยให้พระราหูเป็นเจ้าเรือนนะครับแต่สามสิบปีกลับบ้านหนึ่งครั้งนะวนรอบนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีแล้วในพื้นดวงเดิมเราไม่มีดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือดาวศัตรูตั้งรับเนี่ย นะครับจะให้คุณอ่าแปลว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ข้ามภพ คู่ข้ามชาติ คู่สัญญาที่ดีนะครับมีการเจรจามีการตกลงอะไรประมาณนี้นะดีเพราะเกษตรแปลว่าความมั่นคงนะก็ถือว่าดีงามไปสักทุกอย่างนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะแต่ในทางกลับกัน นะถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีจรนะเทียบเท่าว่าดาวเจริญอริจะมาอริปัตตนิก็คือจะมีปัญหากับคู่สัญญาเก่าๆที่เคยมี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันที่เคยคบค้าสมาคมกันนะถึงคราวที่จะต้องแตกหักถึงคราวที่จะต้องเลิกกิจการกันหรือนะครับมีข้อพิพาทมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะให้ระมัดระวังคนที่สนิทคนที่ใกล้ชิด นะไว้ให้ดีๆนะครับนะถ้ามีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับนะบางคนก็อาจารย์กาลกินีดูยังไงภพเรือนอะไรยังไงนะผมมีการเปิดคอร์สในวันที่สองกันยานะนะครับนะสามารถลงทะเบียนเรียนได้นะครับถึงแม้ไม่มีเวลาก็มีบันทึกย้อนหลังให้นะถ้าเกิดลงเรียนแล้วเนี่ยนะถ้าตั้งใจจริงเนี่ยนะครับภายในหกเดือนเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวเรื่องของโหราศาสตร์ได้อย่างมากมายเลยนะครับนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่สีวิษณุนะนะครับคือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่พระนารายณ์เนี่ยหล่อที่สุดทรงเครื่องที่สุดเขาเรียกว่าทรงยศ นะครับนะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นในมุมมองที่ดี นะครับไม่ได้เป็นการกีนะก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่สัญญานะครับที่มีความเพียบพร้อมคู่ครอง นะครับที่มีความเพียบพร้อมเพราะไปอยู่ในเรือนปัตตานีนะคู่สัญญาที่เพียบพร้อมคู่ครองที่เพียบพร้อมนะครับมีคนที่ เข้ามาและสามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นนะนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะเป็นหนึ่งในไพ่ในห้าสิบสองใบนะที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยประ ประสบผลสำเร็จนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่สัญญาที่มีความเพียบพร้อมนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะคุณจะเจอศัตรูที่ค่อนข้างที่คุณจะนะครับสู้เขาไม่ได้ทุกประตูนะครับบางทีก็อาจจะเป็นหัวหน้างานนะครับอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากกว่านะครับนั่นก็หมายความว่าคุณก็ต้องประเมินอะไรให้ดีนะครับถ้าอารมณ์อร่วยคุยกันได้ก็คุยนะครับแต่ถ้าเกิดคุยกันไม่ได้อะไรยังไงก็พยายามเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเหมือนเราไปมีศัตรูคนที่เขามีความสมบูรณ์มากกว่าเราอะมีความพร้อมมากกว่าเรานะทีนี้เราก็ต้องนะครับวางแผนให้ดีว่าเราจะสู้กับนะครับคนที่มีความเพียบพร้อมกับเราได้ยังไงนะครับนะอ่ะก็หลักๆแล้วก็ประนีประนอมดีที่สุดนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับโดยธรรมชาติเลยปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ นะครับนะไปสถิตอยู่ในราศีเมษอันนี้ถือว่าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเขาเรียกปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับนะถ้าดาวพระเสาร์ไม่เป็นกาลกินีพระราหูไม่เป็นกาลกินีบอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจคู่สัญญาที่ถูกอกถูกใจ นะครับนะจะดีลงานหรือเจรจางานก็เจอคนที่เป็นหัวกะทิเป็นระดับเจ้าของเป็นระดับที่สามารถตัดสินใจจะซื้อจะขายได้ตอนนั้นขณะนั้นเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะนะปัตตนิสุภะเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคู่สัญญาที่คอยผลักดันส่งเสริมเรานะครับให้ไปถึงจุด เป้าหมายหรือสิ่งที่เรา นะครับต้องการให้มันสำเร็จนะก็ถือว่าโอเคนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่นะครับยามานะคือไพ่ยามาเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความตรงมาตรงไปนะ นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของความผิดชอบชั่วดีนะนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะเลือกคบคู่สัญญาหรืออะไรยังไงประมาณนี้นะไพ่มาเตือนในลักษณะที่ว่าคุณจะต้องหาคนที่นะครับไม่มีบาดแผล <laughs> หรือไม่มีชนักติดหลังนะครับนะหรือประวัติต้องดีนะถึงจะร่วมงานด้วยได้นะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าให้ระมัดระวังนะครับคนที่ไม่ตรงมาตรงไปนะครับคนที่พร้อมที่จะคดโกงหรือหักหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับต่อหน้าเขาเป็นอย่างนี้ลับหลังเขาจะเป็นไงเราไม่รู้นะเราก็เช็คง่ายๆนะครับนะก็คือ นิสัยตรงมาตรงไปแล้วก็ทำธุรกิจอะไรตรงต่อเวลานะครับแล้วก็เงินร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรก็ตรงไม่มีการบิดพลิ้วอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ นะครับก็คือพูดในรูปลักษณะของงานหรืออะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรที่มันทำให้เราแคลงใจเนี่ยนะครับเรื่องของตัวบทกฎหมายนู่นนี่นั่นชัดเจนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับนะถ้าตรงมาตรงไปนะครับไม่มีอะไรปิดบังนะครับไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับก็คบได้นะไพ่ก็มาเตือนลักษณะประมาณนี้ก็หาคนที่นะครับที่ค่อนข้างที่จะตรงมาตรงไปแค่นั้นเองนะครับก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักได้และเรื่องของคู่สัญญาได้นะครับนะนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดนะครับสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ตามไลน์นะครับนะข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลก็จะบอกในเรื่องของรายละเอียดหรือจะโทรไปหาอาจารย์เปิ้ลก็ได้หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับนะเอาละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ